ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านกันเลยนะฮะทุกคน ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง YouTube แทนคุณรถดั้มงอแงนะฮะ ก็ วันนี้เป็นงานทอยนะครับ ก็วิ่งไม่ไกลใกล้ๆ นี่ครับเทตรงนู้นตรงรถไถสองคันนะ ก็วันนี้วิ่งด้วยกันสี่คันนะฮะทุกคน วิ่งง่ายครับไม่ยาก งานนี้แมคโครไม่ได้หยุดนะครับ ต้อง ทำงานตลอดนะฮะ ไปครับ อีสุสามคันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะได้เปลี่ยนลูกยางโอลิงแล้วเปลี่ยนเมื่อวานไม่อยู่ครับ โอลิงสายนะทุกคน มีอาการรั่วนะครับ ก็ตอนเที่ยงความร้อนขึ้นนะครับ ก็ ฝุ่นนะครับเศษฟางนะฮะตันหม้อน้ำ เข้าไปอุดนะครับ ก็เป่าออกปกติแล้วครับสำหรับความร้อน ไปครับส่งสัญญาณออกตัว ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับก็ สภาพรถเก้าปีนะครับ เซนก้าร้อยเก้าห้านะครับคันนี้ นี่ก็สายสายจวดนะครับ คันนี้หัวต่ำ ไปแล้วครับ ดูว่าใส่กี่ตักนะครับ สองตักผ่านไป กี่ตักนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมาตรฐานบ้านเราครับ ไปแล้วครับหมอการ์ตูน เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ อีกสองสามวันน่าจะได้หยุดนะครับ ล้างรถ เช็คสภาพรถนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ เจ็ดนาทีกว่าๆนะครับต้องขอหยุดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็สวัสดีครับ